สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของเล่นมาให้ทุกคนชมกันชิ้นหนึ่งนะครับ พอดีไปค้นรื้อของในโรงรถนะครับ แล้วก็ ไปเจอเข้านะครับ ช่วงที่เก็บตัวสู้โควิดรอบ2เนี่ยนะครับ ก็บังเอิญไปเจอเข้าก็เลยเอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ มันหายไปนานแล้วครับ ผม ไปรื้อของแล้วไปเจอเข้านะครับ เป็นปืน blank gun นะครับ blank gun เป็นปืนที่ ใช้ยิงกระสุน ที่ไม่มีหัวนะครับ ที่เขาใช้แสดงภาพยนตร์กันนะครับ ก็จะเป็น ปืนที่ทำเลียนแบบนะครับ แต่ว่า อัตราส่วนมันเท่าของจริงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลียนแบบปืน Detonics นะครับ Detonics .45 รุ่น Combat Master นะครับ น่ารักดีนะ ตัวนี้ ปืนเคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ ตัวปืนน่ะ มันจะมี ทุกอย่าง safe ไว้หมดเลยนะครับ ให้ใช้กับกระสุนจริงไม่ได้ ที่ในลำกล้องนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี อุปกรณ์ที่ไปขวางไว้นะครับ ไม่ให้ใช้กระสุนจริงได้ แต่ปฏิบัติการเหมือนของจริงหมดนะครับ ตัวนี้ magazine มันไม่มีนะครับ เวลาเราจะไอ้นั่นเราก็ใส่กระสุนใน magazine นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปขึ้นลำก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ แล้วก็ยิง ได้เหมือนของจริงเลยนะครับ ตัวมันแจ๋วมากนะครับ ดูระบบมันเป็นระบบ recoil ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ลำกล้องลดลงด้วยนะ เนี่ยนะครับ แล้วมี ขาเตะปลอกนะครับ เห็นไหมครับ มีขอเกี่ยวปลอก ขาเตะปลอก มีแค่รูเข็มแทงชนวนเหมือนของจริงเป๊ะนะครับ แต่ว่าใช้ยิงกระสุนจริงไม่ได้นะครับ ต้องยิงกระสุน blank นะครับ ทีนี้มันฝืดๆนะครับ ผมก็เลย จะมารื้อดูนะครับ ดีใจมากๆนะ อันนี้ ถอดประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ เอารูตรงนี้ให้ตรงกับไอ้นี่นะครับ แล้วกดจุดนี้นะครับ จากฝั่งนู้นนะครับ กดให้มันโผล่ขึ้นมานะครับ ดึงออกมานะครับ ก็จะรื้อ แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับ ก็จะรื้อออกมาได้นะครับ ข้างในเหมือนของจริงเลยนะ นี่เป็นปืน blank gun นะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับ เป็นปืนที่ใช้ยิงกระสุนเทียมนะครับ กระสุนที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับ โอ้สปริง อันนี้สนิมขึ้นตึมเลยนะ นี่มีระบบ recoil ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีห่วงตรงเตงระบบของโค้นเขานะครับ ก็ดันไปข้างหน้ายก ออกด้านหลังนะครับ ยกสปริง recoil ออกมา แล้วก็มีลำกล้องนะครับ เลื่อนไปข้างหน้า ก็น่าจะออกได้ออกมาได้แล้วครับ มีระบบขัดกรอนนะครับ เหมือนของจริงเลย นะครับ มีใต้คางใต้สไลด์นะครับ มี ตัว disconnector ด้วยนะครับ นี่มันหายไปตั้งนานแล้วนะครับ ไปหลงอยู่ในโรงรถนะครับ ไปเจอเข้า นี่ครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ในรังเพลิงก็จะมีเหล็กขวางอยู่ไม่ให้ใส่กระสุนจริงนะครับ ถ้าเป็นกระสุนแบงก์กันจะใส่ได้นะครับ ใส่แล้วก็ยิงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะยิงกระสุนจริงไม่ได้นะครับ ตัวลำกล้องมีกรอนนะครับ ระบบขัดกรอนของ โค้นเหมือนของโค้นเขานะครับ เนี่ยระบบ safety ทั้งหมดนะครับ มันทำให้ยิงกระสุนจริงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอา น้ำมันฉีดซะหน่อย นะครับ ก็ที่นี่ ตัวนี้น่าจะฉีดเยอะหน่อย ฉีดที่โครงปืนนิดนึง ฉีดในระบบลั่นไกนะครับ ตัวนี้มีแหนบสามชายเหมือนของจริงเดะเลยนะครับ ระบบล็อกระบบเสียข้างในนะครับ ฉีดให้มันบริหารง่ายขึ้น ลื่นขึ้นนะ ลื่นขึ้นกว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวสอดเข้าไปยิงตรงนี้นิดนึง ตรงไกลนะครับ โอเคครับ นี่เป็นซิลิโคนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองประกอบดู เอาเดี๋ยว ยิงในสไลด์สักนิดนึง ตรงขาเกี่ยวปลอกเนี่ยนะครับ ที่เบาะเข็มแทงชนวน โอเค เดี๋ยวลองประกอบดู อันนี้เป็นปืนเทียมนะครับ ปืนที่ใช้ ยิงกระสุน แบล็งกันนะครับ กระสุนที่ไม่มีหัวนะครับ นี่จะประกอบถูกไหมเนี่ย จำไม่ได้แล้ว อันไหนขึ้นบนลงล่างวะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองประกอบดู โอเค เนี่ยดูตรงนี้ให้รูมันโผล่มานะครับ ฉีดนิดนึง ประกอบยากหน่อย โอเค เรียบร้อย เซฟใช้ได้นะครับ เข้าเซฟแล้วเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ลื่นขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ก็มาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นปืน blank gun นะครับ เลียนแบบปืน Detonics Combat Master ขนาด .45 นะครับ ตัวนี้มิติมันประมาณ Colt Officer ได้นะครับ Colt Officer ผม นิ้ว 3 นิ้วนะครับ จับได้ 3 นิ้ว ดีใจมากเลยนะครับ ผมได้มันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ มันหายไปนานแล้ว ตอนนั้นเก็บหนีน้ำท่วมช่วงปี 54 นะครับ น้ำท่วมใหญ่ ไปทิ้งไว้ในโรงรถนะครับ แล้วก็หาไม่เจอจนมาเก็บตัวช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ไปรื้อโรงรถแล้วเจอเข้านะครับ ก็นำเอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นปืน blank gun นะครับ เป็นปืนที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์ ก็โอเคแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมเอามาให้ดูกันอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ